ซึ่งเวลาที่เราเป็นโรคไต ไตเสื่อม ปลาตัวเล็กตัวน้อยสามารถทานได้ไหม สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็มีผู้ป่วยโรคไตนะคะ หลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าปลาตัวเล็กตัวน้อยค่ะ โรคไตสามารถทานได้ไหมนะคะ ในส่วนของปลาที่ตัวเล็กตัวน้อย ปลาที่ทานได้ทั้งกระดูก จะเป็นแหล่งของฟอสฟอรัสค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ ในส่วนอื่นๆของปลา ส่วนที่แข็งๆ อย่างเช่นครีบหัวปลาก็มีฟอสฟอรัสค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งเวลาที่เราเป็นโรคไต ไตเสื่อม โดยเฉพาะในไตระยะ สาม สี่ ห้า นะคะ การทำงานของไตลดลงค่อนข้างที่จะเยอะ จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของแร่ธาตุคั่งได้ง่าย ซึ่งในปลาตัวเล็กตัวน้อยฟอสฟอรัสจะสูง ทำให้คนที่เป็นโรคไตระยะ สามถึงห้า นะคะ อาจจะต้องระวังการทานปลาตัวเล็กตัวน้อย เพราะว่าถ้าฟอสฟอรัสในเลือดสูงจะมีผลทำให้ผิวเราคล้ำ เกิดอาการคัน ผมร่วง แล้วก็กระดูกบางได้ในอนาคต แนะนำว่าให้เราหลีกเลี่ยงการทานปลาตัวเล็กตัวน้อย เปลี่ยนเป็นทานเนื้อปลาที่ตัวใหญ่ๆแทน อย่างเช่น ปลานิล ปลากระพงขาว ปลาทับทิม ปลาจาระเม็ด หรือปลาทูสดก็ได้ค่ะ ในกลุ่มนี้ฟอสฟอรัสค่อนข้างที่จะต่ำ แล้วก็เป็นโปรตีนที่ดี เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไตด้วยค่ะ ถ้าจะทานปลาตัวเล็กตัวน้อย อาจจะต้องทานเล็กๆน้อยๆจริงๆ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าฟอสฟอรัสในเลือดของเราตอนนี้ไม่สูง นานๆทานครั้งได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ทานทุกวันนะคะสำหรับความรู้ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ